สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ OverTopup จัดโปรโมชั่นสำหรับเกม Ninokuni Cross World ครับในราคาแพ็กราคาโปรครับจะเป็นช่องสีแดงครับผมแต่ก็จำนวนไดอาที่เราจะได้ครับดีกว่าที่เราจะไปเติมเองถูกปลอดภัยสะดวกครับติดต่อที่ Line หรือว่า Facebook ครับมีลิงก์ที่ใต้คลิปกดกันเข้าไปได้เลยครับผม
เอาละครับครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับชาว Ninokuni Cross World ครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการหาหินตีบวกระดับกลางครับผมซึ่งหินตีบวกระดับกลางครับผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่ามันเป็นอะไรที่แบบผมมองว่าเป็นทรัพยากรที่หายากนะครับของเกมแล้วนะสำหรับ ระดับกลางนะครับผมสำหรับหินพวกนี้เนาะซึ่งเราก็ส่วนมากก็จะได้จากการตีบอสฟิลนะครับแล้วก็การผสมของบ้าง แล้วก็เปิดกล่องอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ย่อยของสิ่งที่เราจะได้เนาะ โดยการหาใบคราฟต่อวันนั่นเองครับเราไม่ใช่แบบสายเติมนะครับเราเป็นแค่ นักรบพเนจรนะครับ <laughs> ที่แบบว่าต้องฟาร์มและหาของอย่างเดียวนะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างยากเนาะสำหรับสายฟรีแล้วก็สายงบน้อยนะครับการที่ผมจะขึ้นบวกนะครับผมถ้าเป็นอาวุธพืชนะการที่ผมจะขึ้นบวก17ไปหา20เนี่ยโอ้โหบอกเลยครับค่อนข้างยากมากๆนะครับตีบวกเนี่ยแล้วก็ชุดก็เหมือนกันนะครับจาก17ไปหา20นะครับคือมันเหนื่อยมากๆนะครับผม ผมนี่หมด กับการตีบวกนี่ไปค่อนข้างเยอะมากๆครับและสูญเสียหินในการตีบวกนะครับคือหินระดับกลางตรงนี้เนาะไปประมาณ70เม็ดนะครับผมยังไม่ขึ้น20นะถ้าให้ผมแบบเฉลี่ยจริงๆนะครับต่อวันเนี่ยผมได้หินตีบวกไม่ว่าจะเป็นชนิดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชนิดพวกนี้หรือ เป็นชนิดแบบหินตีลุงหรือว่าชนิด ชุดเกราะหรือว่าเป็นประดับนะครับก็ได้ตกวันละประมาณ6เม็ดได้นะครับ6เม็ดนะแต่ไม่ได้แบบแยกเลยว่าต้องเป็นชนิดเดียว6เม็ดไม่ใช่นะครับแบบรวมๆเลยนะรวมๆก็คืออยู่ประมาณ6เม็ด6เม็ดนี่บอกเลยว่าครับบางวันก็ติดบางวันก็ไม่ติดถือว่ายากมากๆนะครับการตีบวกที่ผมสะสมมานะครับสำหรับหินตีบวกเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ3วันนะครับ3วันก็ สำหรับชุดเกราะเอาชุดเกราะก่อนแล้วกันไหม ผมจะตีหัวนะ หลายคนบอกว่าทำไมผมใช้หัวนี้นะครับซึ่งหัวอื่นมันไม่มานะครับมันมาหัวนี้บ่อยผมก็เลยจัดเลยเอาหัวนี้แล้วกันนะครับผมจะขึ้น20ให้ได้ผมมีอยู่ประมาณ18ก้อนนะครับ18ก้อนไปเลยแล้วกันคลิกแรกนะครับผม เอาเหอะ ขอโอ้หอบมาแล้วครับดอกแรกเรียบร้อยซ่อมไปดิ <laughs> เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนแบบลองเชิงก่อนลองเชิงก่อนไปก่อนไปเอามาติดเฉยโอ้โหว่าจะไม่ตีแล้วโอเค เดี๋ยวเราไปดูที่แสงต่อครับไม่ขึ้น14นะครับผมไม่ขึ้น14นะแล้วทีนี้เราจะไปที่ชุดเกราะเหมือนเดิมครับพอมันแตกเราจะไปชุดเกราะนะปุ๊บ ต้องมาแหละ19เหอะเพื่อน มันยังไม่ขึ้น20ให้ผมนะครับเดี๋ยวทีนี้เราจะไปที่ ประดับประกันครับผมมา ขอเหอะเพื่อน19ให้หน่อยเหอะ เราไม่ใช่สายเติมค่ะขอเหอะโอ้โห เผื่อเราจะเก็บสะสมได้นะเพื่อนให้เราบ้างเถอะอ่ะไปต่อครับชุดเกราะนะครับผม 25% นี่คือมันโกหกเราหรือเปล่าครับ <laughs> ผมตีหมดหลายเม็ดมากนะครับคือถ้าผมไม่ติดวันนี้นะผมจะตกอยู่ประมาณ80เม็ดได้นะครับดูดวงผมนะ สุดจริงดวงผมอะไปต่อ ไม่ขึ้นประดับไม่ขึ้นครับผม อีก3คลิกสำหรับหัว ออกมาแล้ว เรียบร้อย <laughs> เหนื่อย มารัวๆ ขึ้นหน่อย19หน่อยโอ้โห นี่คือความเจ็บช้ำนะครับ3วันเต็มๆนะครับ3วันเต็มๆของเราจะไม่มีค่าเลยหรือไงโอ้โหมาจนได้ โอ้โหเมื่อกี้เราหมดไปกี่คลิกอะ เยอะนะ ไม่ขึ้น20ครับผมหมดไปก่อนนะครับเราใช้19เม็ด แตกกระนาวนะครับผมแล้วก็เพิ่งขึ้น19และทีนี้19ไว้หา20ครับบอกเลยว่าน้ำตาไหลอีกนะครับผม <laughs> อันนี้ขอขึ้นมา4คลิก ขอ18แล้วกัน ไม่ได้หวังอะไรเยอะครับ มา อาวุธไม้ผม มาอีกครับผม ขอเถอะเอาเถอะ ฮึบ อีก2คลิกครับ อีก2คลิกนะเพื่อนต้องมาเหอะ โอ้โหซ่อมกันไปละนาวครับผม <laughs> คลิกสุดท้าย โป๊ะโอ้โหเรียบร้อยครับผม จบนะครับผมนี่คือหินตีบวกที่เราเก็บสะสมมา3วัน เราไม่ได้อะไรเลยครับเราได้แค่บวกแค่หัวนะครับจาก18มา19และนี่คือ ความสุดยอดจริงๆครับผมในการตีบวกนะครับอันนี้ยอมรับเลยครับว่าเกมนี้การตีบวกนี่น้ำตาไหลจริงๆนะครับผมและก็ชวนหัวร้อนมากๆเพราะว่าการที่เราจะหาหินได้นะครับในแต่ละวันแต่ละเม็ดเนี่ยคือบางคนก็หาได้ครบและก็ตีเลยนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยก็จะเก็บสะสมประมาณนี้แหละ3วันแล้วก็เก็บสะสมแล้วก็จะมาตี1ครั้ง คือมันก็ได้อย่างนี้แหละครับ บางครั้งเนี่ย3วันต่อ1รอบของผมเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ได้นะครับบางครั้งก็ไม่ติดเหมือนกันนี่คือความซวยของแต่ละคนนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้โคตรโหดสำหรับเรื่องของการตีบวกนะครับไม่ใช่แบบเล่นนะครับผมคือมันเหนื่อยมากจริงนะครับบางทีเนี่ยเราค้าประดับเนี่ย เราย่อย เราย่อยประดับตรงนี้นะครับ คืออัตราการออกมันก็ยากแล้วใช่ไหมเผื่อที่มันจะออกนะครับ ที่เราไปฟาร์มบอสตากรรมแบบนี้ด้วยกันหรือเปล่า <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ชอบหรือยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับผม EP นี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนละกันครับ